โอ้นะ โอเค อันนี้นะคะมิทีน เมื่อก่อนเป็นสิวมากเลยป้าวันมาทำให้ครั้งแรกนี่หน้าแบบแดงมาก ทีนี้มาดูตามหลานตลอดเลยว่า หน้าเป็นยังไง มาวันนี้แบบดีใจมากเลย เพราะว่าหน้าหลานแบบจากที่เป็นสิวเต็มหน้าตอนนั้นนะ ตอนนี้หน้าผิวละเอียดมาก ตอนนี้ผิวดูดีขึ้นแบบ เมื่อครั้งก่อนเนาะมาเนี่ยสิวแบบเต็มหน้าแทบไม่มีนี่เลยอะ่ะ คือแทบไม่มีแบบ ที่เว้นเลย แต่ว่าตรงเนี้ยหน้าแบบ สิวยุบลงหน้าละเอียดมากเลย อันนี้ป้าวันก็เลยเอามาให้ลองใช้ เครื่อง Lumi Spa เพราะว่าเครื่อง Lumi Spa เนี่ยหลังที่คนเป็นสิวแล้วมี รูขุมขนใช่ไหม ก็จะหาย เพราะว่าปั่นมันจะปั่นแบบเปิดรูขุมขนแล้ว ก็ปิดรูขุมขนทำความสะอาดลงลึก ระดับรูขุมขนของเราเลย โดยที่ว่าการล้างหน้าด้วยมือ จะทำไม่ได้ ตัวนี้คือหลานเพิ่งจะใช้ครั้งแรก จากที่เมื่อก่อนใช้ กาวานิกสปาเครื่องสปาหน้าเด็ก แล้วก็ชุดเคลียร์สิว เพิ่งใช้ชุดเคลียร์สิวหมดไป1ชุด อันนี้จะเป็นชุดที่2แต่หน้าดีมากเลย อันนี้ให้ลอง Lumi Spa เนาะ เพราะว่า Lumi Spa จะทำให้หน้าแบบละเอียดหน้าเนียน หน้าไม่มีรูขุมขนจากสิว อันนี้ จากคนที่เป็นสิวนะคะ เป็นสิวแทบแบบไม่มีที่ว่างในใบหน้าเลยอะแต่ตอนนี้มาดูพี่วันกลับมาดู หลานหน้าดีขึ้นเยอะเลย
แล้ววอนจะกลับบ้านเลยใช่ไหม
ตอนนี้ก็รอแค่ว่า
เอาคนนี้มาแทนเนาะ
แบบ
แล้ววอนทำอะไรเสร็จแล้วมานะ
ให้ผิวมันเรียบเนาะเพราะว่าสิวมันหายไปแล้ว
ทำบัตรทำอะไรเสร็จแล้วมา
ดูดิ
หมดแล้ว
อ๋อกดอีก กดอีก
ถ้ามีบัตรอะไร
มันจะเป็นแบบคือหลานยังไม่เคยใช้เนาะ
เสร็จก็ไปต่างจังหวัดได้ ให้ที่บอก
มันจะใช้แบบเรากด1ครั้งจะใช้เวลา2นาทีแล้วเวลาเราจะเปลี่ยนนี่เนาะเราจะเปลี่ยนมันจะดังกึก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 
ของชมที่ไหน
เหมือนเครื่องมันจะดับแล้วมันให้เราย้ายจุดจากหน้าผากมาเป็นแก้ม พอใช้ตรงแก้มเสร็จแล้วมันก็จะย้ายจุดจากตรงแก้ม มาเป็นตรงคางอะไรเงี้ย มันจะแบ่งหน้าเราเป็น4ส่วน วิธีย้ายมาทางนี้ก็ได้ ย้ายทางนี้ อันเนี้ยจะช่วยให้แบบหน้าละเอียดมากเลย
อันใหม่นี่
หน้าจะเรียบเนียนจากที่เป็นสิวเต็มหน้านะเมื่อก่อนเป็นสิวจน
อันหลังนี่คือไม่มีรอยใช่ไหม มีรอยอยู่
เมื่อก่อนอ่ะพี่วันนะมาทำให้หลานจนมือร้อนเลยอ่ะแพ้สารสเตียรอยด์แต่นี้ดีขึ้นเยอะเลย
มีรอยอยู่เพราะว่าอันนี้เราตัดไปไม่มีเนาะ ปูน ก็เพลินดีนะ
นิ่มไหม นั่นแหละ ป้าว่ามันคุ้มมากอ่ะ ใช้ดีมากด้วย ป้าถึงให้ใช้เอง ถ้าคนอื่นไปใช้แบบว่าเราไม่รู้ เรากดเนี่ยหัวปั่นนะ มันจะปั่นสลับกันซ้ายขวา แล้วมันจะทำให้หน้าเราที่แบบผิวไม่เรียบเนี่ย จะกลับมาเรียบ แล้วหน้าแบบจะกลับมาเนียนมาก แล้วจากที่หน้าที่เมื่อก่อนเป็นสิวเยอะๆเนี่ย คุณจะแบบ อันนี้ผลิตภัณฑ์ที่หลานใช้จริง ใช้ตั้งแต่เริ่มแบบว่าเป็นสิวมากๆเลย พี่วันมีรูปเก่าๆหมดเลย เก็บไว้ เพราะว่าหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าเงินล้านนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นหน้าเงินล้าน เราไม่ต้องเอาคนอื่นไปรีวิว เราเอารีวิวคนใกล้ตัวนี้พี่วันติดตามตลอดเลย เนี่ยให้ทำตรงนี้ ชอบไหมมิทีน
อืมก็เพลินดี
<laughs> อันนี้นะ ใช้เช้าเย็นนะ
ครับ
กดแค่หมายเลขหนึ่ง แล้วพอเครื่องมันก็จะทำงานของมันไปเอง แล้วพอมันหมดเวลามันก็จะหยุดเอง ป้าเชื่อไหมตั้งแต่มีเครื่องอันนี้นะมิทีนไม่เคยล้างหน้าด้วยมือเปล่าเลย
อืม
จะใช้ล้างหน้าตลอดเครื่องหนึ่งไว้ที่บ้านเลย เครื่องหนึ่งเอามาเทส
หมดแล้วปะ
อันนี้หมดใช่ไหมโอเค